สุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ ผ้าไหมงาม ประคำสวย ร่ำรวยปราสาท ผักกาดหวาน ข้าวสารหอม งามพร้อมวัฒนธรรม
ปราสาทบ้านพลวง ตั้งอยู่ที่บ้านพลวง ตำบลบ้านพลวง อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ เป็นศาสนสถานขนาดเล็กจำนวนหนึ่งหลัง หันหน้าไปทางทิศตะวันออก สร้างตามแบบศิลปะแบบปาปวน สร้างด้วยหินทรายสีขาว บนฐานศิลาแลง ล้อมรอบด้วยคูน้ำรูปตัวยู องค์ปราสาทมีแผนผังเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสขนาด4 คูณ 4 เมตร ฐานศิลาแลงมีแผนผังเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า มีขนาดประมาณ8คูณ23 เมตร สันนิษฐานกันว่าด้วยฐานศิลาแลงขนาดใหญ่เพียงนี้ จึงมีความเป็นไปได้ที่จะมีความตั้งใจสร้างปราสาทสามองค์ บนฐานเดียวกัน แต่คงมีเหตุการณ์สำคัญ เช่น สงคราม โรคระบาด ความแห้งแล้ง จึงส่งผลให้การสร้างปราสาทชะงักไป ปราสาทมีประตูทางเข้าเพียงทางเดียว อีกทางจะเป็นประตูหลอก ทับหลังด้านตะวันออกและด้านใต้สลักภาพพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณ ส่วนทับหลังด้านตะวันตกยังไม่ได้สลักภาพใด ๆ ปราสาทบ้านพลวงเป็นปราสาทที่ยังสร้างไม่เสร็จ สังเกตได้จากภาพแกะสลักที่ยังแกะไม่เสร็จ โดยภาพส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องราวของเทพปกรณัมในลัทธิไศวนิกาย แต่มีการสลักภาพสัตว์ เช่น สลักภาพกระรอก กระแต และกวางป่า ไว้เหนือใบระกาด้านต่อดอกพานพฤกษา ซึ่งไม่ปรากฏในปราสาทแห่งใด
นอกจากสถานที่ท่องเที่ยวอย่างปราสาทบ้านพลวงแล้ว บริเวณอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ยังมีแหล่งจำหน่ายสินค้าชุมชนที่รู้จักกันในชื่อเต่าสริน ซึ่งเป็นศูนย์รวมสินค้าโอท็อปของอำเภอ โดยมีสินค้าที่หลากหลาย และเป็นของขึ้นชื่อมากมาย หนึ่งในนั้นคือ ขนมทองม้วน ซึ่งถือเป็นผลิตภัณฑ์เด่นของพื้นที่
ทองม้วนเป็นขนมไทยชนิดหนึ่ง มีลักษณะเป็นแผ่นม้วนกลมเป็นวง มีลักษณะกรอบ ต้นกำเนิดมีแรงบันดาลใจจากขนมโปรตุเกส เป็นขนมหวานที่ทานเล่นยามว่าง และหลังอาหารมื้อหลัก ซึ่งมีวิธีการทำที่ไม่ยุ่งยาก เรามาดูส่วนผสมกันค่ะ
เราก็จะใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์ 250 กรัมครับ ตามด้วยน้ำตาลทราย 200 กรัม ก็ตามด้วยเกลือครึ่งช้อนชานะครับ หลังจากนั้นก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันครับ เสร็จแล้วก็ตามด้วยไข่ไก่1ฟองนะ เราก็จะนวดส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกครั้งนะครับ หลังจากที่ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อมาเราก็จะเติมหัวกะทิสดลงไปนะครับ วันนี้เราใช้ทั้งหมด 400 มิลลิลิตรนะครับ เราก็จะค่อยๆเติมแล้วก็ค่อยๆนวดส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันครับ ขั้นตอนนี้เพื่อนๆสามารถใช้มือนวดได้นะครับ แต่แนะนำว่าให้ใส่ถุงมือด้วยนะครับ ถ้าหากว่าเราเติมกะทิทั้งหมดเลยทีเดียว จะทำให้แป้งจับตัวกันเป็นก้อนเนื้อขนมของเราจะไม่เนียนนะครับ โอเค หลังจากที่เราเติมกะทิลงไปจนหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะได้เนื้อแป้งประมาณนี้เลย ขั้นตอนต่อมานะครับ เราก็จะเติมน้ำปูนใสลงไป 2 ช้อนโต๊ะนะครับ ขั้นตอนการทำน้ำปูนใสก็ไม่ยากเลยนะครับ ใช้น้ำเปล่า 100 มิลลิลิตร ผสมกับปูนขาวครึ่งช้อนโต๊ะ ละลายให้เขาเข้ากันนะครับ เสร็จแล้วก็ทิ้งไว้ให้เขาตกตะกอนก็สามารถใช้ได้แล้วล่ะครับ หลังจากที่ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีแล้วนะครับ เราก็จะพักแป้งทิ้งไว้ประมาณ 30 นาทีนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเติมงาดำเพื่อเพิ่มสีสันให้กับขนมของเรานะครับ โอเค มาถึงขั้นตอนของการหยอดขนมทองม้วนกันนะครับ เราก็จะทาน้ำมันมะพร้าวหรือน้ำมันพืชลงไปบนพิมพ์ให้ทั่วเลยนะครับ หลังจากนั้นก็รอให้พิมพ์ร้อนได้ที่ เสร็จแล้วก็หยอดแป้งลงไปได้เลยครับ หลังจากนั้นก็รอประมาณ 5 วินาทีนะครับ เราก็จะเปิดพิมพ์ขึ้นมา เสร็จแล้วก็พับขอบขนมของเราได้เลย เสร็จแล้วก็ปิดพิมพ์อีกครั้งนะครับ ขั้นตอนนี้ใช้เวลาประมาณ 10-15 วินาทีนะครับ พอแป้งสุกได้ที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะใส่ไส้หมูหยองของเราลงไปเลย เสร็จแล้วเราก็จะม้วนกับไม้แบบนี้เลยนะครับ โอเค หลังจากที่หยอดแป้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะได้ขนมทองม้วนไส้หมูหยองแบบนี้เลย น่ากินมากๆเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมเอาไปลองทำกันดูนะครับ
ลายที่ 1 ผ้าถุงลายโคมห้า ซึ่งจัดอยู่ในกลุ่มผ้าไหมลายอีสาน โดยเฉพาะที่นิยมเรียกว่า ผ้าไหมมัดหมี่ ลายที่ 2 ผ้าซิ่นตีนจก ลายขอผสมลายเพชร ช่วงล่างมีลายเพชร ลายฟันปลา และลายเลขาคณิต เป็นภูมิปัญญาทอผ้าพื้นเมืองอีสานลาว ใช้ในงานบุญประเพณี และงานมงคล ลายที่ 3 ผ้าถุงซิ่นทอมือแบบพื้นเมืองอีสาน เป็นลายทรงเลขาคณิตซ้ำๆกัน คล้ายลายขอ ส่วนตีนซิ่นใช้ลายริ้วเล็กๆ สีสลับกัน เป็นเอกลักษณ์ของซิ่นหมี่ ที่ทำให้ดูมีกรอบชัดเจน สีและการไล่เฉด ไล่เฉดจากสีม่วงไปสีแดง และมีการแทรกสีขาวเล็กๆ ลายที่ 4 ผ้าไหมมัดหมี่ ใช้เทคนิคมัดหมี่ มัดเส้นด้ายแล้วย้อมสีก่อนนำไปทอ ลายที่เห็นเป็นลายเลขาคณิตซ้ำๆกัน คล้ายฟันปลาหรือก้างปลา มีการไล่สีฟ้า ม่วง ชมพู และเหลืองทอง เป็นลายที่พบได้บ่อยในผ้าไหมอีสาน เช่นผ้าไหมสุรินทร์ บุรีรัมย์ เป็นต้น ลายที่ 5 ผ้ามัดหมี่ลายดอก เป็นผ้ามัดหมี่ที่นิยมทอกันในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ลวดลายที่เห็นเป็นทรงรูปทรงคล้ายดอกไม้และก้านใบ จึงเรียกว่าลายมัดหมี่ดอก ลายที่ 6 ผ้าไหมลายขีดสีแดงแบบอีสาน มีลวดลายเลขาคณิตเล็กๆ ซ้ำๆกัน เป็นแถวแนวตั้ง สีพื้นเป็นสีแดง และมีสีขาวตัดกัน ขอบล่างของพื้นผ้าเป็นลายทอพิเศษต่างจากลายตัวผ้า ใช้เทคนิคการทอแบบขิด คือการยกเส้นด้ายพุ่งให้เกิดลายเฉพาะบนเนื้อผ้า ผ้าลายนี้นิยมใช้มากในภาคอีสาน และนี่คือตัวอย่างผ้าไหมพื้นเมืองของจังหวัดสุรินทร์